โอ้นี่ก็เอาทุกคอนเทนต์เลยเนาะ แทนที่จะมาช่วยกันงัดออก แม่งเอ้ย
นะครับวันนี้พวกเราทีมงานสาระลัวแฟมิลี่นะครับอยู่ที่บ้านเบิกลพบุรีนี่เป็นทริปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่รวมตัวกันค่อนข้างจะเกือบเกือบครบ มีบางคนนะครับระหว่างทาง จะมารวมตัวนะครับยางรั่วกลับบ้านไปแล้วนะครับก็มี กัดทุกคนกัด อยู่ โดน ใจเย็นดิใจเย็นดิอืม อืมไม่อะไรล่ะใช้อยู่ อืมใช้เหยื่ออะไรวันนี้
ของนันเอก
นิกอามันโด
ครับทวินทูเอ็น
โอ้โหมาอ๋ออีกอย่างหนึ่งวันนี้เราเราเปิดกว้างเรื่องการใช้เหยื่อด้วยเราไม่บังคับนะใครจะใช้เท็กซัสจะใช้ใต้น้ำมันไม่ใช่ปลาช่อนครับทุกคน ชะโด เล็กเราก็ส่งให้ขี้ออกเป็นเป็นขี้เลยไง อ่า
ปกติเขาจะ free spool แล้วไปใช่ป่ะ
อ่า
ผมไม่ต้องครับ
ไปเลยเหมือนกันนะเราเราเหมือนกันได้นะเด้อ
ดึงได้
อ่าดี
เพิ่งระเบิดเมื่อกี้เองได้เปล่า
เออวัดปลาระเบิดเลยแล้วก็มาวัดปลาอีกตัวหนึ่ง ไอ้ลอกพังมันหมานจังวะ
ตัวนี้ขึ้นดีบันไลเลย เออ
อืม โอ้เหนื่อย อันนี้อะไรนะ
ความหมู
ว้าวหมูไข่ลวก อือหือ
อร่อยครับ
หมดแล้วเดี๋ยวอิ่มก็บ้านนอนแล้วเนี่ยออกมากินข้าวเฉยๆแต่งตัวมากินข้าวเฉย
ชื่ออะไรนะ
พีท
ชื่อพีทอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ด
เจ็ดอะไร
ขวบ
เจ็ดขวบอืมเคยได้ปลาช่อนยัง ยังไม่เคยเลยแล้วพ่อพาไปตากแดดรู้ป่ะเนี่ยรู้ป่ะ ไม่รู้นี่พ่อลอกมาเหรอ เราชอบตกปลาไหม ชอบ ได้ได้ข่าวว่าได้ปลากระสูบด้วยเหรอ ไม่ใช่แล้วใครแล้วใครได้ ใช้ตกหน้าดินอะใช่ป่ะเราได้ป่ะตัวใหญ่ปะ แล้ววันนี้เราว่าเราได้ปลาไหม
ไม่รู้
ไม่รู้นะ สู้ไหม สู้มันต้องงั้นดิสุดยอด
หาเบอร์คิวมาจับเปล่า
นี่ นี่เราลาที่ขาเขาเรียกลาที่ขาปะวะ
ใช่พี่
ลาที่ขานะ
ลาลาสิขาเพื่อการนี้เลย
ลาที่ขา ลาที่ขาปุ๊บ มาออกคลิปปั๊บ
ออกออกทริปเลยครับ
อือหือเอาวะเดี๋ยวคอยดู
ร้อนร้อนวิจา
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี
โอ้นี่ก็เอาทุกคอนเทนต์เลยเนาะ แทนที่จะมาช่วยกันงัดออก แม่งเอ้ย
โดนอะไรเข้า
ไม้ยัด
ยัดอะไร ยัดแต่ ยัดแต่ คือเปิดกุญแจไม่ได้
ไปได้แล้ว
ทีนี้ดูเบรกด้วยนะอัดเบรกแล้วมั้ง
กลับบ้านแม่ง
โอ้น้องกระจ้องอยู่เปล่า
ต้อง ต้องระวังให้เราไง
เออยั่วจัดเลยนะ โอ้กลับบ้านเลย
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ของตลาด
เพราะฉะนั้นก็จะมี ห้าคู่
เอาออกคู่หนึ่งเลขอะไรก็ได้ให้มันตรงกัน
เอาเลขหกออกก็ได้อ่า
หากันเองนะ
อ่ะ หายจับก่อน
มาผมเปิดเลย
อ่ะ กูคนเดียว
เดี๋ยวหลักฐานไม่ต้องหลักฐาน เราจะเอาไงยุคเนี้ยเราจะแยกกันแล้วมารวมตัวกันตรงไหน
เออจุดจุดนั้นพบ
เราต้องหาจุดหมายใช่ไหม
ฮะ
จุดหมายเรา
<laughs> มันต้องโบ๊ะเฮ้ แปลกมากอ่ะไม่น่าเงียบขนาดนี้อ่ะ เปลี่ยนสีเป็นสีดำดีกว่า น้ำมันค่อนข้างใส กัดทุกคนกัด อยู่ โดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ย นี่ครับ เฮ้ย เหยื่อยางจาก Fishing Reality นี่ครับ
อ๋อผมมาอยู่สะพานเนี่ยจะกินข้าว สะพานที่ฟ้าเลยเตาถ่านมันเนี่ย ตรงไปอย่างเดียวเลย
โห
ใช่ห้องใหญ่เนี่ย
เต็มถังเลย
สะพานใหญ่ที่ฟ้าเลย
โอ้ยเชี่ยฝ่าแม่งของแท้ว่ะ
ได้เลยเช้าเลย
ฝ่าแม่งของแท้ว่ะ
ฝ้าฝ้าดี
ดีเลย
ตามน้ำบานมาเลย
เห็นดูดูนี่ เขามีเขามีลายแคปเรื่องแคปล่าปิดถังปิดบังความจริงด้วยไม่เปิดให้ใครดูด้วยโธ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ โห
ลายลายช่วยเลย
โอ้นี่เขามาว่ะเฮ้ย เฮ้ย ไทเกอร์ของใครอ่ะ เราใช้ของนั่นเองเหรอ
ครับ
Fishing Reality อ่ะ
ครับ
จริงดิ
จริงนะ
เฮ้ย เราใช้ของนั่นเองเหรอ นี่พูดจริงปะเนี่ย
จริงเนี่ย
ของเขาดีจริงเหรอ
เฮ้ย
ของเขาดีจริง สีน่ากินบ้าเลย
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่งเฮ้ยมันมีโปรอีกสองโปร
โปรอะไรครับนะ
โปรวันเกิด สามสองร้อยเก้าเก้าอ่ะ
เอาดีนะผมยังไม่รู้เลย
ไอเรื่องจริง
ผมต้องรีบไปดูซะแล้ว
ได้ใจ
ห้าแล้วจ้า
อ๋อ
อ้าว
กูโลกกูไม่ได้มาแล้ว
ห้าแล้วนะมิน
เอาไปเล่น
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวได้มาห้าเนี่ย
จริงๆเลย
ไปเอาที่ไหนมา
ทิ้นเตาถ่าน
โอ้โหดู
โอ้โหใส่ดีด้วยเฮีย
อ้าว
เนี่ย
อ้าว
แน่นเลย
แน่นเลยแน่นเลย
โอ้แน่นห่างเลยโอ้กูรอดแล้วเว้ยทีมกูหกว่ะ
เนี่ย แต่ตาที่พายเลย ยืนตรงที่เตาถ่าน
ควันโค้งเขาตาไม่ไม่น่าล่ะใครใครก็ไม่แวะ
เออใครก็ไม่แวะ
กินดีไหม
ครับกินดี
ปลา
คนนี่แหละ
อันนี้อันนี้คนได้ปลาเยอะสุด
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเลยนะ
เย็นตาโฟอร่อยเลยวันนี้
เอ้าน้าโต๊ดเอ้ย ไม่ใช่น้าโต๊ดนี่โธ่ใส่เสื้อเหมือนน้าโต๊ดเฉยๆถ้าเกิดน้าโต๊ดดูอยู่นี่แบกบอกนะน้าโต๊ดมั่ง
เอฟ ซี ครับผม อ่า น้ำชา
น้ำชา
โอ้ไม่ใช่แล้ว
นี่ขนาดกินข้าวอะเนี่ย
น้ำชาต้องยกงี้เลย เอาเร็ว งี้
มากันครึ่งวันแล้วครับไม่ได้เปิดคลิปนะครับวันนี้พวกเราทีมงานสาระลัวแฟมิลี่นะครับอยู่ที่บ้านเบิกลพบุรีนะครับก็ครึ่งวันเช้ามีผลงานไปแล้วนะครับตอนนี้พักกินข้าวกันอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะ ตะลอนเลาะไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นทริปแรกนะครับของ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่รวมตัวกัน ค่อนข้างจะ เกือบเกือบครบนะไม่ใช่ว่าค่อนข้างนี่เกือบครบนะครับก็ขาดไปไม่กี่คนติดภารกิจนะมีบางคนนะครับระหว่างทาง จะมารวมตัวนะครับยางรั่วกลับบ้านไปแล้วนะครับก็มีบางคนก็ติด อ่าโอเคแล้วบางคนก็ติดภารกิจนะครับแล้วก็ ไม่สามารถมาร่วมทริปได้แต่ว่าวันนี้ก็สิบคนหลักๆนะครับก็ ยังมีผลงานนะครับแต่มีบางคนยังแห้วอยู่เดี๋ยวไปดูกันว่าใคร จะรอดแห้วหรือไม่รอดแห้วกันบ้างวันนี้ นะครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อโอเคครับ มันไม่ใช่ปลาช่อนครับทุกคน ชะโด นี่ไง กัดเราวิ่งเลย นี่ครับกัด หัวจิก ปลายางแอร์เกียร์ มีสิทธิ์คาดครับแบบนี้ ถ่ายรูปเก็บผลงานแป๊บ อ้าว ไปไหนกันมา ฮะ พูดพูดเล่นๆไปเลย จริงป่ะ หลง <laughs> หลงเข้าบ่อแล้วเข้าไปไปเจอบ่อก็คิดว่าจะออกได้ ไม่ออกไม่ได้ ไหวเปล่า ไหวเปล่าสู้เปล่า จริงเปล่า
จริง
สบายนะ
ยังชิ้นปะ
สบาย
ยังชิ้นปะ
โอเคครับเราก็ วน นะครับเป็นช่วงเช้าหมดเวลาไป นานพอสมควรนะครับหลังจากบ่ายโมงเราก็ แวะนะครับพักหลบร่มเพราะว่าแดดค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็วนมาเริ่มใหม่นะครับที่อ่างทองแต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราวิ่งข้ามฟากกันมาเลยนะครับจาก บ้านเบิกลพบุรีนะครับ เรา ใช้เวลาอยู่ช่วงเช้า ผลงานก็ รวมๆแล้วก็สิบกว่าแต้มอยู่นะครับแต่ว่า ถามว่ามันมันมันเดือดไหมมัน มันยังไม่ไม่ ไม่ จัดว่าเยอะครับก็คือยังพอมีตัวดีกว่านะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับมาจนถึงตอนนี้ ผมรู้สึกว่าปลามันค่อนข้างจะบางตัวแต่ว่า นะหลังจาก ที่เราพักเที่ยงนะครับหลบล้มหลบอะไรกันแล้วตอนนี้ ผมมาเจอหมายช่วงนี้ผมว่าเหมาะที่สุดเลยก็คือ เท็กซัส หนอนยางนะครับเดี๋ยวเรา ช่วงนี้ยังแดดร้อนอยู่เดี๋ยวลองมาเดินหนอนเท็กซัสกันดูนะครับ ลองเปลี่ยนเปลี่ยนแนวดูบ้างแล้วเดี๋ยวพอสักห้าโมงหกโมง ไม่ใช่สิ เดี๋ยวพอสัก สี่โมงสี่โมงครึ่งนะครับเราค่อยเปลี่ยนไปผิวน้ำนะครับช่วงนี้เป็นใต้น้ำงานใต้น้ำไปก่อน โอเค ลองไปดูกันครับ โดน ใจเย็นดิใจเย็นดิ บอกแล้วให้มันขึ้นอยู่ อืมเอาละจัวมาอีกแล้วแต้มที่หกแล้วนี่นะ ที่หกของตั้มแต้มที่แปดของพวกเรา โอ้ยตัวดีนี่หว่า อืม อืมน้อยอะไรล่ะใช้ยู อืมใช้เหยื่ออะไรวันนี้
ของนันนิก
นิกอามันโด
ครับทวินทูเอ็น
โอ้โหมา
จัดไป
โอ้โหโดนอีกแล้วนุ่น แต้มที่เจ็ด ของเขาแต้มที่เก้าของทีม ทำไงอะ เอ้า
ล็อกแตก
ลอกระเบิดเลยไว้ไปเหรอ
ยังจะได้ด้วย
ลูกปืนกันกับพังเนี่ยนะ โอ้ตายแล้ว
ฟรีสปูนวัดเลย กด
กด spool เลยอะเอานิ้วกด
กดสปูนวัด
spool วัดเอาอะโอ้ยตายสุดยอดจริง นี่ น้าอ้นนะ อือไหนดูดิดูดูอาการลอกดิ
ล็อกก็
เอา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 สายเอามาก่อน อยู่ขาด ฮะ อ่า
ปกติเขาจะฟรีสปูนแล้วไปใช่ป่ะ
อ่า
ผมไม่ต้องครับ
ไปเลยเหมือนกันลอกลอกเหมือนกันได้นะดู
ดึงได้
อ่าดี
เพิ่งระเบิดเมื่อกี้เองได้เปล่า
เออวัดปลาระเบิดเลยแล้วก็มาวัดปลาอีกตัวหนึ่ง
ตัวดีแต่ด้วย
อือหือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไปล้างหน้าเมื่อไหร่มานะ
ข้างล่างนะอาบแดดมา
อ๋อ
หวดจะไม่กัดไอ้ที่ผาย
ไอ้ลอกพังมันมาจังวะ
ก่อนกดระวัง
โอ้
ตัวแบกผม ต้องขึ้นหิ้งเลยตัวเนี้ย ลอก นู่นเดินเราเดินไปไม่ถึงนู่นนะ
อืม
ตีไม่ถึง
เห็นไหมดูดิ
ตัวนี้ขึ้นดีบันไลเลย เออ
อืม
โอ้เหนื่อย วิ่งเหนื่อย
ใช่เปล่า
อะไรฮะ
เฮ้ยตีที่บ่อมาดิ
ตีตรงนี้เนี่ย
กลืนเลยไง เรียกเราก็ส่งให้ขี้ออกเป็นเป็นขี้เลยไง ตาย อยู่เลย ลงไปกัดเลยครับ อือหือ ลงปุ๊บกัดปั๊บครับ งัดลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา อือหือ งามไส้ละ มุดหญ้าเอ้ยนี่มาแล้วแต้มสามเว้ย เฮ้ย โหว่าจะมาครับเล่นไป มืดค่ำดึกดื่นไม่ถึงดึกดื่นแต่ว่ามืดค่ำแล้วเริ่มแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ โห โอเคถ่ายรูปก่อน โอเคครับบทสรุปวันนี้นะครับ คู่หูสองพี่น้องนะครับ เขาเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียก เขาเรียกรอรอบนะครับมาแซงมาแซงโค้งสุดท้ายพอดีนะครับไม่รู้ไปไปขุดมาจากไหนกันคนละ แปดเก้าตัวนะครับสองคนสิบหกแต้ม นะครับก็ อาแต้มเราที่สองใช่ไหม เขาที่สองใช่ไหม แล้วใครที่สาม
ที่สามไม่รู้รู้แต่พี่โล
เอออย่าไปอย่าไปนับเลยงั้นนะ อย่าไปนับเลยนะครับแต่ว่าไม่มีใครแห้วนะทุก
ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งก็ได้
ทุกคนมีมีแต้มหมดนะครับ
เรื่องไงแม็กอะคู่ไงแม็กอะ
ไอ้หนึ่งคู่ใครแม็ก
แม็กได้กี่ตัว
นี่ครับตัวเท่านี้ก็แต้มนะครับ
<laughs> นับแต้มหมดนะครับ
กัด
ก็ ทีม
เล็กแค่ไหนกัดเจ๋งเจ้าแจ๊ใบหลิวครับปาก
อืมอ๋ออีกอย่างหนึ่งวันนี้เราเราเปิดกว้างเรื่องการใช้เหยื่อด้วยเราไม่บังคับนะใครจะใช้เท็กซัสจะใช้ใต้น้ำวันนี้ถ้าเกิดว่า ไอ้เจ้าบอลไม่เจอเท็กซัสนะรอดยากเลยกัดใต้น้ำนะครับ โอเคครับวันนี้ สองคน มีรางวัลพิเศษนะจากนาอาร์ตนาอาร์ตไม่ได้ไปนะฝากไว้ให้คนละม้วน ใส่พีอีพีอีสองพีอีสอง จากเบมินโก้คนละม้วน
ขอบคุณครับ
เอ้นู่นนาอาร์ตโอเคครับทริปนี้ก็ตะคุกตะขักนิดๆหน่อยๆครับเป็นปุบปับนัดกันไปนะครับก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันครับนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบุยบุย รู้อีกว่าบุยบุย